การกินเจช่วยโลกร้อนวิจัยอ็อกซ์ฟอร์ดยืนยันลดก๊าซเรือนกระจกลดมลพิษ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การกินเจช่วยโลกร้อนหรือเป็นการทำลายโลก การกินอาหารแบบวีแกนช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมลพิษทางน้ำและการใช้ที่ดินได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่กินเนื้อสัตว์ปริมาณมาก งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยอ็อกซ์ฟอร์ดยืนยันว่าการกินอาหารแบบวีแกนช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมาก เพราะทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงรวมถึงลดมลพิษทางน้ำและการใช้พื้นที่ผลิตอาหารได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่กินเนื้อสัตว์มากกว่า หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน การกินเจ ความเป็นไปได้หรือความเสี่ยง การกินเจซึ่งมีหลักการสำคัญคือการลดละเนื้อสัตว์ถูกเป็นแนวทางที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและภาวะโลกร้อนได้อย่างเป็นรูปธรรม การกินเจ ผลกระทบต่อสัตว์ป่า นอกจากการลดก๊าซเรือนกระจกการกินอาหารจากพืชยังช่วยลดการทำลายถิ่นอาศัยของสัตว์ป่าได้ การกินเจ ความเป็นไปได้ในอนาคต รายงานฉบับล่าสุดจากคณะกรรมาธิการ อี แอล เอ เอ็น ซี อี ที ระบุว่าหากทั่วโลกหันมาปฏิบัติตามแนวทาง อาหารเพื่อสุขภาพของโลก มนุษย์แทบทุกคนจะสามารถเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพสอดคล้ายกับวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนภายในปี สองพันห้าสิบ การกินเจ คำถามที่ควรมี การเปลี่ยนมาทานอาหารมังสวิรัติวีแกนหรืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์แบบเต็มรูปแบบอาจไม่ใช่เรื่องง่ายในทันทีแต่การเริ่มต้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปเช่นเพิ่มสัดส่วนผักในบางมื้ออย่างมื้อกลางวันหรือกำหนดวันมังสวิรัติประจำสัปดาห์ก็ถือเป็นก้าวเล็กๆที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความหมาย เทศกาลกินเจช่วยสุขภาพและโลก เดือนตุลาคมของทุกปีในประเทศไทยคือช่วงเวลาแห่งเทศกาลกินเจประเพณีที่มีจุดเริ่มต้นจากจังหวัดภูเก็ตตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนจะขยายสู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย การกินเจ ความเป็นไปได้ในอนาคต การส่งเสริมให้ภาคธุรกิจหันมาใช้ไข่ปลอดกรงยังเป็นการขับเคลื่อนองค์กรให้สอดคล้ายกับแนวทาง ESG สิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล และเป้าหมายความยั่งยืนระยะยาวปัจจุบันภาคเอกชนไทยเริ่มตอบรับแนวทางนี้มากขึ้น โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีบริษัทจดทะเบียนถึง สองร้อยยี่สิบแปด แห่งที่ได้รับการยอมรับจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้านความยั่งยืนเพิ่มขึ้นกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน การกินเจ คำถามที่ควรมี ผู้บริโภคคือพลังขับเคลื่อนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงพวกเขาเริ่มตั้งคำถามมากขึ้น เรียกร้องความโปร่งใสจากผู้ผลิตและยินดีจ่ายมากขึ้นเพื่อสินค้าที่มีความรับผิดชอบต่อโลก นี่จึงไม่ใช่อุปสรรคของภาคธุรกิจแต่คือโอกาสที่จะก้าวขึ้นเป็นผู้นำการเติบโตอย่างมีความรับผิดชอบและร่วมกันพาประเทศสู่ระบบอาหารที่ยั่งยืนในอนาคต